ดี๋ยว ทำคลิปหน่อยด่าเพื่อน ร่วมโลกเดินทางธรรมที่มันมาคอมเมนต์กูอยู่นะ ไอ้กระจอก ที่มึงมาสอนกูนั่นน่ะ กูจะบอก ไอ้หนึ่งเดียวอะไรของมึงอะธรรมะไม่แบ่งแยกเนี่ย นะ ขี้ตีนกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยส้นตีนกูเนี่ยมาดูคลิปนี้มึงอะ ไอ้เพื่อนร่วมโลก เดิน เดิน ทางธรรมอะไรของมึงอะนะ ที่ มึงมาคอมเมนต์กูเนี่ย ขี้เป็ด กูบอกไอ้พวกมึงเนี่ย ดีแต่เห่าตามโซเชียล กูจะทำให้คนเลิกงมงาย นะ พวกมึงไม่เคยทำประโยชน์อะไรหรอกนะ หนึ่งเดียวมาม่าไม่แบ่งแยกครูบาอาจารย์อะไรของมึงนั่นน่ะ พวกเนี้ยเด็กๆส้นตีนกูตีนเหยียบมันไว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พวกมึงว่าน่ะกูไม่รู้จัก นะ กูไม่รู้จักกูรู้ถูก รู้จักอย่างเดียวคนที่กู ศรัทธาที่สุดนับถือที่สุดตอนที่กูแสวงหาธรรมนี่ ที่กูปรารถนาปฏิญาณตนด้วยก็คือตถาคตพุทธเจ้าแต่กูไม่เคยเห็นหรอกนะ และไอ้นอกนั้นกูไม่สนโลก แล้วกูก็ไม่สนใคร นะ ไอ้พวกพวกมึงเนี่ยไม่มีขี้ตีนกู ที่มาแสดงคอมเมนต์อะไรเนี่ย นะ ไอ้ที่ทำมึงเป็นหนึ่งเดียวก็ไม่แบ่งแยกนะ กูก็ไม่เคยแบ่งแยก แต่กูด่ากูสวน กูสวนพวกที่ ตั้งตนเป็นอาจารย์ด้วยความโง่เขลาและพาเขาไป ยึดมั่นถือมั่น นะ นะ กูสวนพวกเนี้ย ของสนุกกู กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเว้ยใครรับไปใครมาฟังคลิปกูเนี่ย แล้วก็เกิด ความรู้สึกไม่พอใจก็เรื่องของมึงนะนั่นมึงรับผลกรรมของมึงไปแล้วเพราะกูกระจายธรรมะออกไป ทำแบบ ทำ ทำกระแทกจิต แค่นั้นแหละ ใครอยากจะฟังก็ฟังได้ ถ้าทนแรงเสียดทานนี้ได้ฟังธรรมออิสระได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ ที่ตามออิสระจริงๆเนี่ย มัน มันไม่ยึดติดไอ้สิ่งที่พูดแล้วไง พวกที่เข้ามาฟังใหม่ๆเนี่ยโดนทุกราย นะ พวกที่รู้อย่างรู้มากๆอ่ะรู้ในธรรมมากๆอ่ะกูจะบอก กูกระแทกไอ้พวกรู้ธรรมมากๆแหละ นะฮะ มันไม่มีธรรมะธรรมะแบบนั้นน่ะไม่มีอาจารย์ ไม่มีมึงไม่มีกู ฮะ เออ มีแต่สิ่งที่คิดปรุงแต่งทั้งนั้นนะครับ จำคิดวิเคราะห์รู้อะ แล้วมึงออกจากสิ่งนี้ไม่ได้หรอกมึงต้องไปกระทำมันขึ้นมาเพื่อจะออกนั่นแหละตัวตนของมึงมึงต้องไปทำกระทำให้มันรู้ แล้วถึงจะออกจากสิ่งนี้ได้ไม่มีทาง นะฮะมึงยิ่งทำมึงก็ยิ่งมีตัวตน มึงยิ่งได้วิชามึงยิ่งได้ความรู้แล้วมึงก็อวดเก่ง นะ นะ กูเนี่ย แม่งสอนกูเทพเจ้าเว้ย ด็อกเตอร์ธรรม ด็อกเตอร์แห่งธรรมชาติของชีวิต ไม่เกี่ยวกับธรรมบ้าๆบอๆไว้พวกมึงสอนกันนะกูเอามาเล่าเรื่องเล่นเฉยๆ ไอ้บาลงบาลีอะไรกูก็มาเล่าไปอย่างนั้นอ่ะ กูไม่มีทำแบบนั้นกูไม่แต่ว่าเวลามึงหิวอ่ะ มึงรู้สึกยังไง มึงต้องทำยังไงต่อนั่นแหละคือปัญญาของมึงเองโง่แล้วมึงยังไม่เห็นแจ่มแจ้งเลยมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่พวกมึงอ่ะตามไล่ตามสัญญา นะ นะฮะ ไล่ตามสังขารรู้ทันสังขารหน่อยได้ความรู้หน่อยก็ดีใจคิดว่าตัวเองจบกิจจบสิ้นภพชาติ นะ เด็กๆกูจะบอก มันไม่มีอะไรจบสิ้นภพชาติหรือไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแค่เรื่องปรุงแต่ง เรื่องที่มึงคิดจำคิดวิเคราะห์ของมึงไปเอง เออ <laughs> ตถาคตไม่ได้สอนอะไรเว้ย ตถาคตกำลังบอกว่า เนี่ยดูปากณชานะ ที่กูพูดขึ้นมาเนี่ยถ้ามึงเข้าใจอ่ะมึงสำเร็จเลย นะมึงไม่ต้องไปบอกไปอธิบายเยอะแต่มันแม่งไม่ไม่สามารถเข้าใจได้ไงที่ออิสระพูดเนี่ย กูก็เลยแม่งใช้ภาษา สมมุติไปเรื่อยๆ กระแทกไปเรื่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆ เพื่อมันจะลงล็อก นะถ้ามันไม่ลงล็อกมันก็ปรุงอยู่นั่นแหละ มันก็รู้อยู่นั่นแหละ มันก็พอใจอย่างนั้นแหละกับไม่พอใจอย่างนั้นแหละ เออ มันยังไม่มีอุเบกขาวางเฉยหรอก นะมันคิดว่ามันรู้จริงๆแล้วมันอยากออกมา สอนคนอีกพวกนึงอยากคอมเมนต์ คิดว่ารู้จริงๆคิดว่าอันนั้นมันเป็นจริงเป็นจังนั่นน่ะ ความรู้ทั้งหลายนั่นความจำทั้งหลายนะ กูบอกว่าของเล่นกูเนี่ยกูเอาส้นตีนเหยียบมันอย่างเนี้ย แต่พวกมึงอ่ะเก็บไปจำไปปรุงไปแต่ง เออแล้วไปครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ส้นตีนเลยมันไม่มีมันไม่มีครูบาอาจารย์ ตัวมึงก็ไม่มี นะ มันมีไปตามสมมุติแต่พวกมึงอะยึด อืม ที่กูพูดออกมาเนี่ยกูพูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค